โครงสร้างของโลก บ๊อบบี้แบร์สงสัยว่าถ้าขุดหลุมลึกลงไปเรื่อยๆ จะทะลุถึงอีกฝั่งของโลกได้หรือไม่ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ เราลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกกันก่อน นักธรณีวิทยาศึกษาโครงสร้างของโลกโดยใช้คลื่นแผ่นดินไหวทำให้คาดคะเนได้ว่า โครงสร้างของโลกนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ แก่นโลก เนื้อโลก และเปลือกโลก ซึ่งเปลือกโลกก็คือชั้นที่เรากำลังยืนอยู่นี่เอง เปลือกโลกมีลักษณะเป็นแผ่นขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือหินหนืด นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้เปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เราสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวนี้ได้จากภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินไหว ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ นักธรณีวิทยาเชื่อว่าในอดีตทวีปต่างๆ เคยเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน เรียกว่าพันเจีย แต่ได้เริ่มแยกออกจากกันเมื่อประมาณ 175 ล้านปีก่อน จึงมีลักษณะแยกเป็นทวีปต่างๆ ดังที่เราเห็นบนแผนที่โลกในปัจจุบัน โลกมีรัศมีประมาณ 6,371 กิโลเมตร ชั้นโครงสร้างที่บางที่สุดก็คือ ชั้นเปลือกโลก มีความหนาอยู่ประมาณ 5-30 กิโลเมตร หลุมลึกที่สุดที่มนุษย์สามารถเจาะ และได้รับการบันทึกไว้ก็คือ หลุมของแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลในประเทศรัสเซีย มีความลึกถึง 12.376 กิโลเมตร ปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีใด ๆ ที่สามารถขุดผ่านชั้นเปลือกโลกไปได้ อีกทั้งความร้อนใต้ดินที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 5,400 องศาเซลเซียส ดังนั้นความคิดของบ๊อบบี้แบร์ที่จะขุดหลุมให้ทะลุไปถึงอีกฝั่งของโลก จึงยังไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นไปได้นั่นเอง